สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับอาต๋อมชาแนลนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมระบบโซลาร์เซลล์ชุดเล็กนะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์อาต๋อมใช้ แผ่นโซลาร์เซลล์ 120 วัตต์ 2 แผ่นนะครับ เพื่อที่จะ ดึงน้ำในบ่อบาดาลนะครับ ขึ้นมาใส่สระน้ำ ปั๊มน้ำ submerse ก็จะหย่อนลงไป 20 เมตรนะครับ แล้วก็ต่อท่อขึ้นมา 1 นิ้ว อาต๋อมเอาขึ้นมาลดท่อเป็น 4 หุ่นนะครับ เพื่อที่จะ ต่อน้ำนะครับ ดันน้ำมาที่สระเลี้ยงปลานะครับ คือทุ่งนาของอาต๋อมเนี่ยจะบอกก่อนว่า มันเป็นพื้นที่นาโคกนะครับ แห้งแล้งมากนะ ช่วงฤดูแล้งอะนะครับ พื้นที่ตรงนี้ บ่อน้ำเนี่ยลึกแค่ 2 เมตรนะครับ อาต๋อมก็จะใช้วิธีการเติมน้ำจากบ่อบาดาลมาใส่สระ นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาขึ้นมาก็คือแล้งหมดเลย ก่อนปีใหม่นะครับอาต๋อม ไม่มีโอกาสได้อยู่บ้านนะครับ เพราะว่าไปทำงาน พอกลับมาเจอสภาพนาก็อย่างที่เห็นเลยครับ แห้งแล้งมากในช่วงหน้าแล้งนะครับ ใครที่อยู่ พื้นที่นาโคกก็จะเข้าใจกันนะครับว่า โอ้ มันแล้งคือแบบ แล้งคือแล้งมากๆอะครับ อย่างนาข้างๆเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเขากำลังจุดไฟ นะครับ สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือไฟนี่แหละครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันแล้งมากนะครับ พี่เขากำลังจะทำสวนปลูกผักนะครับ ก็เลยมาเหวียนป่า นะครับ น้ำหลักๆก็จะเอามาใช้ที่เถียงนานะครับ เถียงนาหลังเล็กๆนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำเล็กๆนะครับ พอได้ มีน้ำใช้น้ำอาบนะครับ ช่วงหน้าแล้งหลายพื้นที่ก็น่าจะประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็คือ มันแล้งหนักมากนะครับ แล้งหนักมากจน พื้นที่ที่เราอยู่อาศัยกลายเป็นสีส้มไปหมดเลยนะครับ น้ำในบ่อก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่เติมไว้ก็คือ หมดแน่นอนครับ น่าจะถึงก้นบ่อเลยนะครับ ก็อาต๋อมก็ได้น้ำจากโซลาร์เซลล์ชุดเล็กๆนี่แหละเพื่อนๆ เอามาใช้เติมบ่อ เพื่อที่จะเราจะใช้เลี้ยงปลานะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากจะทำโซลาร์เซลล์ไว้ใช้เองนะครับ ประการแรกเลยนะครับที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือแต่ละพื้นที่ได้น้ำไม่เท่ากันนะครับ เราจะใช้โซลาร์เซลล์ชุดเล็กหรือชุดใหญ่นะครับ ก็ขอให้คำนึงถึงว่าแต่ละพื้นที่ได้น้ำไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆสำหรับทุ่งนาของอาต๋อมก็เป็นน้ำชุดเล็ก พอได้ใช้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ